DSI เผยผลแพทย์นิติเวชแตงโม นิดา ขัดกับตำรวจส่งสำนวน วันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน ที่กระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงกรณีร่องรอยบาดแผลในคดีของแตงโม นิดา ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สรุปสำนวนและส่งอัยการ โดยระบุว่ามีทั้งหมด ยี่สิบหก บาดแผล ต่อมาทราบว่าส่วนนี้ขัดแย้งกับรายงานของการตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยา ที่ได้ชันสูตรศพรอบสอง โดยรายงานของแพทย์ระบุว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสอง บาดแผล ส่วนบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาขวา การตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยาไม่ได้ระบุถึงการถูกใบพัดเรือหรือไม่ แต่ระบุว่าเกิดจากของวัตถุมีคม และเกิดก่อนจะเสียชีวิต เพราะทางสถาบันนิติวิทยามีอำนาจการตรวจสอบเฉพาะคำร้องขอของญาติ และเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการตรวจสอบพิสูจน์เท่านั้น พนักงานสอบสวนจะนำไปประกอบสำนวนหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจในขณะที่รองอธิการบดี DSI เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ที่รสนาและนิติธรได้ยื่นให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษ แต่เมื่อตรวจสอบแล้วยังไม่เข้าองค์ประกอบ เนื่องจากอำนาจของการสอบสวนของตำรวจเสร็จสิ้นแล้ว แต่กรณีที่ทนายอัจฉริยะยื่นอีกครั้งเป็นประเด็นใหม่ทางคดีที่ระบุว่าเป็นการฆาตกรรม ซึ่งขัดแย้งกับตำรวจ ก็จะสามารถสอบสวนใหม่ได้ หากคณะกรรมการคดีพิเศษรับหรือหากอัยการตีกลับสำนวนให้สอบสวนใหม่ DSI ก็มีอำนาจในการเข้าไปร่วมสอบสวน ซึ่งหากพยานหลักฐานที่ทนายอัจฉริยะยื่นเกี่ยวกับการฆาตกรรมชัดเจน ก็จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม